สวัสดีค่ะมาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยคลิปนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปเพิ่มจำนวนไม้ในบ้านกันค่ะไม้ที่เราจะมาเพิ่มจำนวนคือน้องต้นนี้เลยนะคะน้องต้นนี้มีชื่อว่าจันทกานต์ค่ะเป็นไม้สกุลดิฟเฟนบาเกียนะคะสำหรับไม้สกุลดิฟเฟนบาเกียค่ะเป็นไม้ที่มียางเป็นพิษนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตัดให้ท่านผู้ชมระวังกันด้วยนะคะนี่ค่ะน้องต้นนี้นะคะเขามีแขนงแตกออกมาข้างลำต้นแบบนี้หรือว่าแตกหน่อออกมาข้างลำต้นแบบนี้เยอะมากเลยค่ะโศภิตาก็จะพามาตัดเพื่อเพิ่มจำนวนนะคะนี่ค่ะวิธีการตัดก็ตัดไม่ยากค่ะใช้มีดคมๆนะคะให้ระวังมือด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะไม้สกุลดิฟเฟนบาเกียค่ะยางของเขาจะมีพิษนะคะสำหรับท่านไหนที่แพ้ให้ระวังหรือไม่แพ้ก็ต้องระวังนะคะให้สวมถุงมือก่อนที่จะไปสัมผัสนะคะถ้าเกิดเราสัมผัสในส่วนของใบหรือว่าลำต้นเขาปกติก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าไปสัมผัสยางของเขานะคะจะเกิดอาการเป็นผื่นแดงหรือว่าปวดแสบปวดร้อนกันได้เลยสำหรับท่านไหนที่แพ้นะคะตอนนี้โศภิตาก็ตัดในส่วนของหน่อที่แตกออกข้างลำต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมาตัดในส่วนของยอดกันต่อนะคะนี่ค่ะโศภิตาก็จะตัดยอดนะคะตัดประมาณนี้ค่ะและยอดของเขาค่ะทุกคนเขามีหน่อออกมาด้านข้างอีกยังมีให้เราเห็นอีกนะคะนี่ค่ะโศภิตาก็จะมาตัดกาบก้านที่เกะกะออกไปเลยนะคะแล้วก็จะตัดหน่อของเขาอีกนะคะซึ่งหน่อนี้ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ใบก็ใช้ได้อยู่ค่ะน้องมีข้อด้วยนะคะแต่ถ้าหน่อไหนเล็กเกินไปนะคะมีจำนวนใบน้อยค่ะก็จะปล่อยเขาให้อยู่กับยอดแม่เขาไปแบบนี้นะคะโศภิตาก็จะตัดออกแค่หน่อไหนที่น้องมีข้อนะคะมีข้อตาหรือว่ามีใบตั้งแต่ สามสี่ ใบขึ้นไปนะคะนี่ค่ะหลังจากที่เราตัดในส่วนของหน่อที่แตกออกข้างลำต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโศภิตาก็จะไปตัดในส่วนของท่อนที่อยู่กับลำต้นนะคะนี่ค่ะเราก็จะตัดไปนะคะเพราะว่าถึงแม้น้องจะแตกอ่าหน่อออกด้านข้างแต่น้องก็ยังมีตาให้เห็นอยู่นะคะโศภิตาก็จะนำไปชำนะคะเราจะตัดประมาณสอง สองข้อนะคะสองข้อสองท่อนนะคะไม่ใช่สองข้อนะคะสองท่อนค่ะนี่ค่ะโศภิตาก็จะตัดแบบนี้นะคะอ่าในส่วนของท่อนนะคะโศภิตาก็จะไปปลูกกับทรายนะคะส่วนยอดค่ะโศภิตาก็จะปลูกกับมะพร้าวสับนะคะซึ่งเป็นมะพร้าวสับหน้าโม่ค่ะที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะตอนนี้โศภิตาก็วางน้องทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะรอยางของเขาซึมออกมาให้หมดก่อนนะคะก่อนที่จะไปทาปูนแดงค่ะแต่ถ้าท่านไหนไม่รีบนะคะ สามารถตัดน้องแล้วปล่อยทิ้งไว้เป็นวันๆได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเหี่ยวนะคะเพราะยางของเขาค่ะจะซึมออกมาตลอดนะคะสำหรับไม้สกุลดิฟเฟนบาเกียเป็นไม้ที่มียางค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะและยางของเขานี่แหละค่ะที่ทำให้ เวลาเราชำเขาเน่าได้นะคะนี่ค่ะตอนนี้โศภิตาก็จะมาทาปูนแดงทุกๆกิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อที่เราตัดออกมานะคะทาทั้งสองด้านส่วนของยอดก็ทาแผลที่เราตัดยอดออกไปด้านข้างด้วยนะคะทาแบบนี้เลยนะคะทากันให้ทั่วถึงสำหรับปูนแดงจะช่วยปิดแผลของเขานะคะนี่ค่ะส่วนของท่อนเราก็จะมาทาทั้งสองท่อนทั้งสองด้านนะคะปูนแดงจะช่วยปิดแผลนะคะหลังจากที่ทาปูนแดงแล้วเราก็ยังจะไม่ปลูกน้องในทันทีเลยนะคะเราจะปล่อยให้ปูนแดงแห้งนะคะเน้นนะคะแห้งให้สนิทนะคะปล่อยไว้แบบนี้เลยให้น้องแห้งแห้งนานได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพราะว่า เวลาเราปลูกเข้าไปแล้วเราจะต้องนำเขาไปแช่ในน้ำอีกทีนะคะส่วนของตอค่ะอย่าลืมทาปูนแดงให้น้องด้วยนะคะทาปูนแดงแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ต้องรดน้ำนะคะปล่อยไว้ประมาณเจ็ดวันนะคะเขาก็จะแผลแห้งนะคะถ้าเราลดราดน้ำเขาตอนนี้แผลเขาอาจจะยังมียางซึมออกมาอยู่ได้นะคะจะทำให้น้องเน่าค่ะและนี่ก็เป็นวัสดุปลูกของเรานะคะเป็นมะพร้าวสับหน้าโม่นะคะทุกคนที่โศภิตาแช่น้ำทิ้งไว้แล้วนะคะก็จะนำมาปลูกค่ะวิธีการปลูกก็เหมือนกับปลูกไม้ชนิดอื่นๆนะคะปลูกง่ายๆค่ะสำหรับกระถางค่ะเราก็จะใช้กระถางที่พอเหมาะนะคะไม่เล็กจนเกินไปและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะก็ดูความเหมาะสมของกระถางนะคะนี่ค่ะตอนนี้โศภิตาก็เริ่มปลูกในส่วนของหน่อเล็กๆก่อนค่ะก็จะใช้กระถางประมาณขนาดสี่นิ้วนะคะกดให้แน่นๆนะคะกดให้แน่นๆเลยค่ะนี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการปลูกนะคะเดี๋ยวโศภิตาขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆไปปลูกยอดอื่นๆให้เสร็จก่อนที่จะพาทำขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับการปลูกในส่วนของหน่อที่เราแยกออกมานะคะนี่ค่ะโศภิตาก็จะกดให้แน่นๆเลยเพราะว่าวิธีการกดให้แน่นค่ะจะช่วยให้ต้นของเขาไม่โคลงเคลงนะคะและมีคำถามของหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามาเพราะว่าเวลาปลูกใหม่ๆแบบนี้ต้องเติมปุ๋ยไหมยังไม่ต้องเติมปุ๋ยนะคะต้องรอให้ระบบรากน้องเดินดีก่อนนะคะเราไปเปลี่ยนวัสดุปลูกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รากน้องเดินแล้วค่อยเติมปุ๋ยให้เขานะคะและตอนนี้ค่ะโศภิตาก็นำน้องมาวางในถาดที่สามารถรองน้ำได้นะคะอาจจะเป็นจานรองหรือว่าเป็นถาดแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็จะมาลดราดน้ำกันค่ะแล้วก็ปล่อยให้มีน้ำขังในถาดไว้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะโศภิตาก็จะลดน้ำด้วยน้ำเปล่านะคะไม่ได้ผสมน้ำยาเร่งรากหรือว่าอะไรนะคะเป็นน้ำเปล่าลดธรรมดาง่ายๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะส่วนของตอนะคะโศภิตาก็จะไปปลูกในทรายนะคะซึ่งเป็นกระบะทรายที่โศภิตาเคยปลูกเศรษฐีวินสันไว้นะคะวันนี้เราก็มาฝากไว้ในถาดนี้นะคะนี่ค่ะโดยการฝังแนวนอนนะคะฝังลงไปเลยนะคะนอนไว้แล้วไม่ต้องมิดนะคะประมาณครึ่งนึงค่ะแล้วก็รดน้ำปล่อยน้องไว้แบบนี้เลยนะคะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการปลูก สกุลดิฟเฟนบาเกียเป็นยังไงกันบ้างคะทำไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะคะ วันนี้คลิปนี้โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ